เอาต่อไปนี้กัเป็นคำฝ่ายหักไหมเนาะเออสาธุสาธุสาธุท่าวหักยาพ่าหักไหมข้อเก้าข้อเม้ยยับมานี้ฝั่งปากงักมานี้ฝั่งเสี่ยง มืองามยามดีบัดแต่แล้วยังมีซีลาบ้านปั่นเข,าาานข้าเรลาไกมีเงินคำลำแก้วมาฟิกมาายเฮทาาา้าหักหญ้าผาหญ้าหักไม้มืองามยามดีมาแล้วไกยูล่ลกเลือกอัแต่ตูวลวงไกยู่ห่วงยูหังเลือกอัแต่ตูยันตัวเยื คอนไม่เกตยังได้ตีสาแดนคอนไม่แกนยังได้ตีสาหัวยังได้จุดสาโคดยังได้ลนสาปีกอะปะกัวกาน้ำบังตาปาผ้าขี้การน้ำบังล่วงขุดขี้เมาห้าแม่ป้าปกจกขี้มาห้าแม่ปา้าจัดปกกีปกยังแหลนเม่าห้าหาดจัดกีจดัดยังแหลนเม่อบงัง ของกีดีหักไหมอย่างดีคือเก้าทิมเสื้อสาเก้าหยอดมาหมาฮอตเหอนเ้าแกนหมาฮอตแทนข้าข้องซานอนเพียงตมไก,ก่้กระสวมหวมไก,ก่้กระซุกเอซุกนำเต้าเอเหน่านำหม้อฝักกินเปรไล่ต้อนฮอนจินเปรไล่กัมแตงเสื้อเพื่อนหยอดมาแตงเสื้อผ่าหยอดเต้าข้าวนำแตงหยอดมา มาฮอบอนหักไหมยู่มาฮอตตายฮอหมู่หักไหมเสาเออและแกยูดับอยู่ใกล้เฮอเจ้าซับ์มาคือยูเตออยู่ตำเฮ่เจ้าซับ์มาห้าเพื่อนกลับเฮ่ยับมาจะแก่งค้างผาโบกกว้างเฮ่ยับมาจะแก่งชิงซับเขาห้าเพื่อนห้าผา่าได้ก้าวความยูซับเขาห้า้วยห้าทู่าได้ก้าวความเสา มือเบื้องซ้ายมาจกอแอบ,บเข้านาะมือเบื้องขวามาควาแอบ,บเขา้าไหกีเข้าไ้หอมกินจองากีเข้านาะหอมกินจออมเข้าต้มน้อยหอมอ้อนงาเจี้ยงมากีเติงกรรเข้าดอนปัน้นด่าโอมากีเติงกรรเข้าฆ่าโอปันยัางจับไม เขาซ้อมได้เขามาเลืเียนมากีตึงกำเขาตัดเขาเตี้ยนเลียนตามากีตึงกำเขานึ่งเขามาแหมขืนมากีตึงองค์ไก่หนอามากีตึงคอไก่ตั้งกุกปิกที่มันไล่ใบป,ปิกที่มันก้อนมากีตึงเ่าเข้าหายห้อมจ้ามากีตึงเ่าเขาหนาค้มกว้าง เรามีตั้งมีแตบข่มห้อมเราข่มเพชรก้อยขึ้นเราข่มหื่นก้อยดูดมา,ม,ามากีมามากมาปักเหมาหัวแล้วเขาจังเฮตือนขัดล่ไงจังเฮตือนขัดแล้วอยาได้กองกีเมอร์ภายหน้าอยาได้ท่ากีเมอร์ภายลุน้นแลกกัเท้าหักยญ้าผาญาหักไม้เฮ่เค็ดโคมจมแน่นเฮอกลือตกตาเฮอกลาตกเนื้อ เฮอได้กี่โคมเปิลล่าเอเฮอได้กี่ขายเปินเอเออคำคอยเบาเปียนึงปูกเกียนคำคอยเหรียนเปยปูกเกี้ยนเหรียญซาดความขัดดังมิดน้อยมิดอ่อนสอยต้องยาได้ของน้ำหมาะถอยเมอือคำคอยเบาคอยสีได้หยุดความคอยสุดคอยสีได้บางยา มืองามยามดีอียังมีใกล้มีเล่ามีเขามีน้ำมีเงินคำลำแก้วมาพริกมาฝายเฮ้อเท้าหักหญ้าผาญาหักไม้กาเฮ้อฮเข็ดเฮ้อขมการนี้เมื่อวันภายหน้าสาธุสาธุสาธุอ้า